มท สี่ หรือว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์นะคะ กรณีที่มีการพบสารหนู แล้วก็สารตะกั่วในแม่น้ำสายค่ะ พร้อมกับมีการตรวจสอบการสร้างพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสายที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เพื่อตรวจติดตามสถานการณ์กรณีพบสารปนเปื้อนสารหนูสารตะกั่วในแม่น้ำสาย และตรวจสอบการสร้างพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสาย นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าในการลงพื้นที่วันนี้มาดูสองประเด็นสำคัญ นั่นก็คือเรื่องสารปนเปื้อนที่พบในแม่น้ำสาย ซึ่งตอนนี้ได้รับรายงานว่ากระบวนการต่างๆได้ดำเนินการตามขั้นตอนทั้งในเรื่องของการตรวจวัดสารปนเปื้อนในน้ำและในตะกอนดิน ในส่วนของน้ำประปาที่จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนั้นมีความปลอดภัยไม่เป็นอันตราย เพราะผ่านกระบวนการกรองที่ได้มาตรฐานจากการประปาส่วนภูมิภาค ต่อไปจะเป็นการแก้ไขปัญหาในระยะยาว โดยเป็นการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านถึงที่มาของสารปนเปื้อนเหล่านั้น สำหรับอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของการทำพนังกั้นน้ำริมแม่น้ำสาย ดำเนินการโดยกรมการทหารช่าง ซึ่งได้มาติดตามความคืบหน้า ตอนนี้อยู่ในแผนที่เราได้วางไว้โดยตั้งเป้าจะให้แล้วเสร็จก่อนปลายเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้
ตอนนี้เราได้มีการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ จุดด้วยกันนะคะทั้งในส่วนที่เราต้องรับผิดชอบเองในส่วนของปลายน้ำด้วย แล้วก็ในส่วนของจุดนี้ค่ะก็มีการทำแนวป้องกันน้ำแบบชั่วคราวขึ้นมานะคะยกตัวอย่างเมื่อปลายเดือนเมษายนที่มันมีน้ำทะลักเข้ามาเนี่ยมันมันเป็นเพราะว่าจุดที่เราปิดบิ๊กแบ็กเอาไว้เนี่ยมีประชาชนอาจจะไปดึงออกแล้วก็อยู่ระหว่างการทำงานอยู่ด้วยนะคะก็อาจจะมีน้ำทะลักเข้ามาบ้างแต่ว่าก็เป็นปริมาณที่ไม่เยอะแล้วก็สามารถควบคุมได้ภายในสองชั่วโมงนะคะก็ลดลงท่านจะเห็นว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่ได้เอ่อไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะจริงเราดำเนินการอยู่เป็นกระบวนการอยู่แล้วนะคะเป็นตามขั้นตอนแล้วก็ยังอยู่ในไทม์ไลน์ที่เรากำหนดไว้อยู่ด้วยฉะนั้นก็ให้พี่น้องประชาชนได้วางใจได้นะคะว่าในปีนี้เองเนี่ยค่ะถ้าหากว่านำตัวเลขปริมาณน้ำจากปีที่แล้วมาวิเคราะห์เนี่ยค่ะในส่วนที่เราทำการป้องกันอยู่ก็จะดำเนินการให้ เสร็จสิ้นนะคะตามที่ได้วางแผนไว้แต่ว่าถ้าหากว่ามีปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมในขณะนี้หลายๆหน่วยงานนะคะทั้งในส่วนของสสนนะคะร่วมกับทางเพื่อนพึ่งพาก็มีการ ติดเครื่องวัดน้ำระดับน้ำฝนนะคะที่ต้นน้ำไว้ด้วยก็สามารถเตือนพี่น้องประชาชนได้ทันกับเวลาที่จะเกิดเหตุเพราะว่าจะมีเวลาห่างกันประมาณหกชั่วโมงกว่าน้ำที่จะเดินทางมาถึงบ้านเราก็คิดว่าในการเตรียมพร้อมจากหลายๆภาคส่วนก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ